ขอเชิญรับชมสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายกับนักกฎหมายเอก ทนายความ ที่ปรึกษาแรงงานสัมพันธ์ ที่ปรึกษาศาลเยาวชนและครอบครัว
สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้จะมาพูดเตือนภัยนะครับในเรื่องของ คนนะครับที่จะไปกู้ยืมเงินนะครับ ผ่าน แอปนะครับที่บอกว่าจะให้กู้ยืมเงินด่วนวงเงินฉุกเฉินนะครับ หรือว่าผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ว่าให้มีการแอดไลน์ไปหรือ inbox ไปนะครับ เพื่อทำเรื่องขอกู้ยืมเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับถูกหลอกนะครับ หรือว่าแม้แต่ถูกโกงนะครับ ให้มีการ โอนเงินนะครับ ก็คือ บางเคสนะครับก็มีการ หลอกนะครับว่าให้กู้ยืมเงินนะครับ ส่งข้อมูลโปรไฟล์บริษัท หรือว่า สถานประกอบการนะครับ ว่าเป็นเงินด่วนมีใบอนุญาตอนุญาตอะไรชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเท่าที่ดูก็เป็นข้อมูลเท็จทั้งสิ้นนะครับ เพื่อเอามาหลอกให้ให้ชาวบ้านเนี่ยหลงเชื่อนะครับ ซึ่ง คนที่จะไปกู้เนี่ยปกติก็เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้วนะครับ พอเห็นว่ามีช่องทางนะครับ การกู้ยืมเงินออนไลน์ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ลงชื่อทางออนไลน์ได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ทำนะครับเพื่ออยากได้เงินมาใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่ สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เท่าที่เจอนะครับ เท่าที่มีคนมาปรึกษาก็คือกลุ่มแรกก็คือตั้งใจหลอกเลยนะครับ ไม่มีการให้กู้ยืมเงินกันจริงเลยนะครับ หลอกให้สมัครให้ส่งข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ หลอกว่า อ่าตอนนี้เรื่องของคุณ อยู่ในลำดับเพื่อ อ่าจะ ทำเรื่องกู้อยู่นะครับ แต่ถ้าต้องการด่วนเนี่ย ก็ต้อง เสียค่าดำเนินการนะครับ ลัดคิวต่างๆให้นะครับ ก็จะมีการหลอกให้โอนเงินไปนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าดำเนินการให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ในการที่จะบอกไปลัดคิวหรืออนุมัตินั่นนี่นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ย ก็ หลงเชื่อนะครับ ยอมโอนไปพอโอนไปเสร็จนะครับ ก็ยังไม่มีการ โอนเงินให้นะครับ ก็อ้างว่าติดโน่นติดนี่เลขบัญชีหรือ ข้อมูลที่เราให้ไปผิดพลาดนะครับ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องอีก ก็ต้องเรียกเงินนะครับ ให้เราโอนให้อีกนะครับ ซึ่งเคสแบบนี้ ก็มีบางคนนะครับ หลงเชื่อจากที่จะไปยืมเงินเขานะครับ หลักหมื่นเนี่ยต้องเสียเงิน หลักร้อยหลักพันก็มีนะครับ บางคนเสียหลายพันนะครับ ให้กับ พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังเอาข้อมูลของเรานะครับ ทั้งภาพถ่ายบัตรประชาชนอะไรต่างๆที่อยู่นะครับ เบอร์โทรต่างๆเนี่ย เอาไปใช้อย่างอื่นหรือว่า เอาไปหลอกลวงคนอื่นได้อีกนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองนี้ก็จะเป็นพวกมีการที่จะปล่อยกู้กันจริงแหละนะครับ ผ่านแอป หรือว่าผ่านอะไรต่างๆ ที่บอกวงเงินด่วนอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้ถ้าจะมองจริงๆก็เหมือนพวกเจ้าหนี้นอกระบบนะครับ เจ้าหนี้หมวกกันน็อกต่างๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปนะครับ มาปล่อยกู้ในลักษณะออนไลน์นะครับ ซึ่งแบบนี้ยิ่งน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเข้าถึงคนได้หมู่มากนะครับ แล้วก็การดำเนินการเนี่ย ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ มีการปล่อยกู้นะครับ อย่างเช่นบอกว่าวงเงินด่วน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้คืนภายใน เจ็ด วัน สิบ วันนะครับแล้วมีการคิดดอกเบี้ยที่แพงนะครับ แล้วก็มีค่าดำเนินการที่แพงมากนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยบอกว่ากู้เงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หักค่าดำเนินการหรือว่าดอกเบี้ยไว้ก่อนแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้มาจริงๆแค่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ต้องจ่ายดอกจ่ายต้นทุกวันนะครับ ในอัตราที่แพงมากนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าโคบางคนนะครับ คิดว่าจะไปโกงจะไปหลอกเขานะครับ เอาเงินเปล่าๆ อันนี้คิดผิดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มัน เวลาเราที่จะกดเข้าไปแอปนะครับ มันจะ ขออนุญาตเรานะครับ เพื่อเข้าถึงข้อมูลนะครับ โทรศัพท์ ของเรานะครับ ทั้งเบอร์โทร รูปถ่ายอะไรต่างๆนะครับ มันเข้ามาล้วงเอาข้อมูลเรานะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ใช้หนี้มันนะครับ หรือว่า ผิดนัดมันเนี่ย มันก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ครับ ไปโทรไปก่อกวนนะครับ ส่ง message ส่งไลน์ส่ง inbox เฟซอะไรต่างๆนะครับ ไปหาเพื่อนเราทั้งหมดเลย เหมือนเหมือนกึ่งประจานนะครับ ว่าเราเป็นหนี้อยู่ หรือว่าไปแอบอ้างด้วยซ้ำว่า เพื่อนเราเนี่ยเป็นบุคคลอ้างอิงนะครับ หรือเป็นคนค้ำประกันหนี้ให้เรานะครับ ให้เพื่อนเราเนี่ยชำระหนี้แทนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่มีพวกนี้หรอก แต่เหมือนเขากดดันนะครับ หรือว่าประจานเราให้เราเนี่ยอับอายนะครับ รีบชำระหนี้ให้เขานะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ เป็นภัยที่น่ากลัวรูปแบบหนึ่งนะครับ มีทั้งการ ล้วงข้อมูลนะครับ ใช้ที่อยู่เบอร์โทรประจานนะครับ ทั้งโทรก่อกวนนะครับ อันนี้ต้องระวัง แล้วแนวทางป้องกันแก้ไขล่ะ จะทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ทางป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ อย่าอย่าเข้าไปวงจรนี้นะครับ ไปยืมหรือไปอะไรพวกนี้เลี่ยงได้ เลี่ยงนะครับ ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย หรือบางคนนะครับ ถ้าหลงเข้าไปแล้วนะครับ มีการส่งข้อมูลนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้ที่อยู่เบอร์โทรไปแล้วนะครับ เลขบัญชีอะไรต่างๆไปแล้ว แล้วเขาให้โอนแล้วมาเอะใจนะครับว่า เอ๊ะมันใช่เหรอหรือว่ายังไงแล้วสุดท้ายก็ เหมือนยกเลิกสัญญากลางคันนะครับ ซึ่งก็มีความกังวลนะครับว่าเขาจะเอาข้อมูลเราเนี่ย ไปใช้ ในการทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับ เพื่อ วันข้างหน้าเนี่ยมีการเอาข้อมูลตรงนั้นไปใช้ผิดกฎหมาย โดยที่เราไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะสามารถเอาบันทึกประจำวันเนี่ยอย่างน้อยๆมาเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าเราเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เหตุในการกระทำผิดของ คนร้ายนะครับ หรือว่ามิจฉาชีพนะครับ แล้วบางคนนะครับได้มีการ ยืมเงินกันไปแล้วนะครับ ถูกหักถูกอะไรไปแล้ว ถูกคิดดอกเบี้ยอะไรต่างๆไปแล้ว จะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องมาดูนะครับ ถ้ามีการคิดดอกเบี้ยหรือเก็บค่าธรรมเนียม เกินนะครับ อัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ก็ เจ้าหนี้นะครับ หรือว่าคนที่ปล่อยเนี่ย ก็จะมีความผิดนะครับ ก็สามารถเอาผิดได้นะครับ ในเรื่องของเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ หรือว่าประกอบธุรกิจ ให้กู้ยืมนะครับ โดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ ซึ่งพวกนี้ ถ้าเป็นลักษณะ บริษัทหรือว่านิติบุคคลเนี่ย การดำเนินการพวกนี้นะครับ ต้องได้รับอนุญาตนะครับ ไม่สามารถ ประกอบธุรกิจขึ้นมาลอยๆได้นะครับ สำหรับ คนที่นะครับ โดนล้วงโดนแฮ็กข้อมูลนะครับ เอาที่อยู่ เบอร์โทรหรือว่า ไลน์เฟซนะครับของเพื่อนในโทรศัพท์เนี่ยไป ไปทักไป ทวงหนี้นะครับกับเพื่อนเรานะครับ หรือว่าบุคคลที่เรารู้จักที่เราเมมเบอร์ไว้นะครับ อันนี้ การดำเนินการแก้ไขก็จะยุ่งยากแล้วนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายคน ทางที่ดีเนี่ยก็อาจจะต้อง แจ้งเพื่อนเลยนะครับว่า ข้อมูลพวกนี้ถูกแฮ็กไปนะครับ แล้วก็ ถ้ามีติดต่ออะไรไปเนี่ยก็ ให้บล็อกไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะ แล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ส่งให้เพื่อนดูนะครับว่าเรื่องที่เราแจ้งเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ ส่วนการดำเนินการเนี่ย ก็อาจจะแจ้งความดำเนินคดีกับ คนที่ทำด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทางตำรวจเนี่ยจะติดตามตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าพวกนี้ส่วนมากทำเป็นขบวนการนะครับ ติดตามตัวได้ยากมากนะครับ ถ้าตำรวจไม่เอาจริงเอาจังเนี่ย ก็ไม่แทบจะไม่สามารถติดตามตัวได้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ บุคคลนะครับที่เดือดร้อนนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วจะไปหวังพึ่งนะครับ ไอ คนที่ให้กู้ยืมนะครับ หรือว่าแอปกู้ยืมเงินหรือ อการยืมเงินทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับ ข้อมูลที่ผมให้ไปในวันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ